สวัสดีค่ะ พวกเราพามาชมห้องน้ำตามโครงการสุขาดีมีความสุข ซึ่งเป็นแนวทางการพัฒนาห้องน้ำให้สะอาดและน่าใช้ โดยใช้หลัก 5 สเพื่อส่งเสริมสุขอนามัยที่ดีให้กับทุกท่านค่ะ มาชมกันเลยค่ะ
ที่สะอาดไม่เพียงแต่ช่วยให้เกิดสุขอนามัยที่ดี แต่ยังสร้างความสุขและความพึงพอใจให้กับผู้ใช้บริการด้วยค่ะ
สอที่ 1 สะอาด ห้องน้ำที่ดีต้องสะอาดอยู่เสมอ และโถสุขภัณฑ์ ทั้งพื้นข้างในและข้างนอกต้องแห้ง และกลิ่นของห้องน้ำต้องมีความหอมสดชื่นด้วยค่ะ
สอที่ 2 สะดวก ประตูและช่องระบายอากาศ อุปกรณ์ต่างๆ ควรได้รับการซ่อมแซม และอยู่ในสภาพ พร้อมใช้งานเสมอค่ะ
ข้อที่ 3 สบาย การมีระบบประปาและไฟฟ้าที่เพียงพอ จะช่วยให้ใช้งานห้องน้ำได้สะดวกและปลอดภัยค่ะ ข้อที่ 4 สุขลักษณะ การรักษาสุขลักษณะที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ ห้องน้ำต้องสะอาดและได้มาตรฐานสุขอนามัยครับ
ข้อที่ 5 สวยงาม ห้องน้ำที่ดูสวยงามและเป็นระเบียบ ช่วยสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ใช้บริการครับ
ถ้าเราปฏิบัติตามหลัก 5 สห้องน้ำของเราจะเป็นพื้นที่ที่สะอาด ปลอดภัยและน่าใช้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ